XLS ดอกเบี้ย 0%แต่งอะไรบ้างมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นของ 4 ประตู XLS ใหม่ล่าสุดของเรา 2025 แล้วนะคะ คลิปนี้น้องไอจะพาอัปเดตชุดแต่งกันด้วย แล้วก็มาดูสเปครถที่เปลี่ยนกันไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะขายเป็นโมเดลนี้แล้วนะ เป็น 2025 มาพร้อมกับตัวที่เป็น Euro 5 แล้วก็เพิ่ม Auto Start Stop เข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้หลายๆ คนอาจจะเห็นในงาน Motor Expo ไปแล้วนะคะ จะมีบางอย่างที่ถูกปรับเปลี่ยนกันออกไปเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องไอพาไปชมกันค่ะ ด้านหน้าของรุ่น XLS นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยจะมาเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำค่ะ ตรงตะแกรงรังผึ้งนะ จะเป็นดำเงาให้ ไฟหน้ายังคงเดิมค่ะ มาพร้อมกับ Daylight LED รูปทรง C cam ให้นะคะ เปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติ ก็ยังคงมีมาจากโรงงานให้อีกเช่นกันค่ะ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้นะคะ ล้ำๆมาเลยนะคะ เหมาะกับราคารถที่ฟอร์ดเราประกาศขายเลยนะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 919,000 นะคะ เราจะมีราคาพิเศษช่วงของเดือนนี้เนาะ 799,000 บาทค่ะ ออปชันในเรื่องของตัวความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะคะ ความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้ครบพร้อมป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ตัว HLA ออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ESP แล้วก็ TCS ตัวป้องกันล้อหมุนฟรีก็มีมาให้อีกเช่นกันนะคะ จัดใส่มาให้ในราคาเพียงเท่านี้เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวชิ้นกันชนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย คันนี้เป็นสีเทานะคะ มาเป็นสีเทาสวยๆ ซึ่งตัวสีเทาเราเนี่ยจะเป็นออกโทนเข้มนิดนึงนะคะ เป็นแบบเทาเข้มมาเลยค่ะ ไฟตัดหมอกจากโรงงานนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ฝั่งผู้โดยสารด้านนี้ด้านล่างจะเป็นห่วงลากจูงค่ะ มีมาจากฟอร์ดให้ 1 จุดเหมือนกัน ด้านข้างนะคะคันนี้คือแต่งไม่เยอะเดิมๆมาเลยนะคะ มี roll bar ด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งค่ะล้อและยางใช้เป็นตัวล้อและยางเดิมจากโรงงานนะคะเขาดีไซน์มาสวยขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็นคุมโทนสีดำนะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ดำล้วนอย่างเดียวเขาเล่นเป็น two-tone ด้วย ซึ่งตรงนี้จะตัดเป็นตัวสีเทา ซึ่งออกเป็นแบบเทาเข้มนะคะ ดีไซน์ตัดกันเป็น two-tone คือสวยมากๆค่ะ คงเดิมกับตัวยางที่เป็น Bridgestone นะคะ ซึ่งยางที่คู่ตัวโรงงานมาเนี่ยจะเป็นยาง HT นะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของความเงียบแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นไซส์ 17 นิ้วมาให้เลย ด้านข้างค่ะ สีเทามาสวยๆนะคะ แก้มด้านข้างเป็นดำล้วนให้แบบนี้นะคะ ไม่มีเทอร์โบแล้ว เพราะว่าเป็นรุ่น Euro 5 แล้วนะคะ ตัวหนังสือก็จะหายไปค่ะ มาเป็นสีดำแล้วขอบด้านข้างเป็นสีดำเงาให้แบบนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำอีกเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ จะได้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ เวลาเราพับเก็บตัวนี้ก็จะยังเป็น manual อยู่เนาะ ด้านข้างค่ะกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาคู่กันใครที่ออกรถที่นี่ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกลูกค้าเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ 40 60 80 แล้วแต่การใช้งานของเราแล้วแต่ความถนัดเนาะแจ้งได้เหมือนกันนะเบ้ารองมือเปิดประตูค่ะ ซึ่งเซตตัวนี้เป็นสีดำให้แล้วนะคะ เพราะว่ามือเปิดประตูในตัวที่เป็น MY 2025 เนี่ย ตัวมือเปิดประตูจะเป็นสีดำแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เราติดเป็นเบ้ารองมือเปิดประตูเวลาเราใช้งานก็ป้องกันรอยเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ซึ่งก็เป็นสีดำอีกเช่นกัน ส่วนเสา B นะคะ ตรงกลางตรงนี้ ถ้ารุ่นเดิมที่เป็น 2024 นะคะ เป็นยูโร 4 เนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัดด้วยสีดำแต่ว่าถ้าเป็นยูโร 5 2025 รถสีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นสีนั้นเลย อย่างคันนี้เป็นสีเทานะคะ เสา B ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสีเทา ซึ่งพอทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วเนี่ยจะทำให้แบบเรารู้สึกว่าตัวห้องโดยสารมันกว้างขึ้นนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยบันไดข้างยังคงเดิมนะคะ มีมาจากโรงงานให้อีกเช่นกันค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะที่บอกว่ามี roll bar นะคะ ตัว roll bar เนี่ยก็ติดตั้งเสริมขึ้นมาเนาะเป็น roll bar งานของ Outlander ค่ะ เป็นทรงกลมยาวๆให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นคลาสสิกของเราติดตั้งกันค่อนข้างเยอะนะคะ วางบนขอบ liner แบบนี้เลย ไม่ต้องเจาะเข้ากับตัวรถนะคะ ซึ่งสีดำขอบ liner เนี่ยมีมาทุกรุ่นของ Ford เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ มีบันไดเหยียบด้านข้างมาจากโรงงานอีกเช่นกันค่ะ เวลาเราขึ้นลงท้ายกระบะนะคะ ก็เหยียบขึ้นได้เลย สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนฝั่งด้านท้ายรถเลยนะคะ ด้านท้ายรถเนี่ยตัวไฟท้ายยังเป็นแบบเดิมเลยนะคะ มาเป็นหลอดไส้ให้แบบนี้ คันนี้ไม่ได้ติดครอบไฟเลยนะคะ ลูกค้าไม่ติดเนาะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องที่เป็นกล้องถอยหลังนะคะ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในเรื่องของ XLS ของเราเลย มีมาให้ตั้งแต่โรงงานเนาะ กันชนท้ายค่ะ ใช้เป็นตัวกันชนท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวกันชนท้ายเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนไปจากเดิมนะ คือคุมโทนเป็นสีดำให้นะคะ ใช้เป็นตัวสีดำล้วนให้แบบนี้ค่ะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสไตล์กันชนเหล็กก็ได้นะคะ ซึ่งตัวกันชนท้ายเนี่ยมีมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลย ส่วนภายในรถนะคะสำหรับรุ่นที่เป็น 2025 ของเราค่ะ จะได้เบาะหนังมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งตัวดีไซน์ของตัวเบาะหนังเนี่ยเขาจะเป็นสีดำ ซึ่งตัวดีไซน์ของตัวเบาะนะคะเขาจะเป็นสีดำเดินด้ายตัดด้วยสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นเทาอ่อนๆนะคะ เหมือนกับตัวรุ่น Ranger Sport เลยนะคะ ตัวงานค่อนข้างดีเลยค่ะพวงมาลัยนะคะมีปุ่ม multifunction ให้ที่พวงมาลัยค่ะ ซึ่งพวงมาลัยก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ มาพร้อมกับตัวที่ปรับระดับได้นะพวงมาลัยเราก็จะปรับระดับได้ถึง 4 ระดับค่ะ จอหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะคะ ใช้งานดูตั้งค่าต่างๆนะคะ มันเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วก็ดูง่ายมากๆนะคะ เปิดตู้เปิดอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันนะคะ น้ำมันคงเหลือเท่าไหร่วิ่งได้เท่าไหร่ก็ดูได้หมดเลย คู่กับจอตรงกลางที่เป็น 10.1 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ด้านล่างมี USB มี Type C นะคะ มีให้ทั้ง 2 แบบเลยเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ Euro 5 จะมี Auto Start Stop เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือปุ่มตัว A ค่ะ TMS หรือว่าโหมดการขับขี่นะคะ ยังมีให้เลือกถึง 4 โหมดเหมือนเดิมเลยนะคะ มีมาให้จัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ ใครที่มองหารุ่น 4 ประตูนะคะ ราคาไม่สูงมากเลย น้องไอแนะนำเป็นรุ่นของ XLS ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันความปลอดภัยนะคะ ออปชันที่มาคู่กับตัวรถคือบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลือกด้วย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ ชุดแต่งฟรีให้แบบนี้ หรือเน้นเป็นส่วนลดเราก็มีให้เลือกเหมือนกันถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 0981152665 นะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ